ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ อ่า หลังวันสงกรานต์ร้านเปิดแล้วนะครับ หลังจากปิดกันไปหลายวันนะครับผม วันนี้จะมีสติ๊กเกอร์นะครับ อ่า เป็นน้ำพริกนะครับ สติ๊กเกอร์แปะปุ่มสำหรับขวดทั่วไปนะครับ บรรจุกล่องนะครับมันคงจะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นตัวอย่าง ไซส์ที่เราจะนำเสนอตอนวันนี้เป็นขนาด สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า เท่าไหร่ก็ประมาณนี้นะครับ ใหญ่กว่าเลขสิบนิดนึงนะครับผม อันนี้ออกแบบให้เราติ๊กขายน้ำพริกได้ สมมุติว่าถ้าคุณลูกค้ามีสามน้ำพริกนะครับ แบบประหยัดติ๊กตรงไหนนะครับ ก็ขายแบบอันนั้น สติ๊กเกอร์กันน้ำนะครับ แน่นนะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ลูกค้าก็สามารถนำไปติดและบรรจุน้ำพริกขายได้เลยนะครับ กันน้ำแช่เย็นได้นะครับผม ขนาด สามจุดห้า นะครับ ในหนึ่งตารางเมตรเราได้ถึง หกร้อยยี่สิบสี่ ดวงนะครับผม ต่อหนึ่งตารางเมตรนะครับ พร้อมส่งฟรีทั่วไทยนะครับผม เราบริการส่งนะครับ นะครับ ชัดเจนสีสวยสด ท่านลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ หน้า Facebook หน้า ไลน์ นะครับผม ขอบคุณครับสำหรับสติ๊กเกอร์นะครับ ขนาด สามจุดห้า นะครับผม